วิธีสมัครแอป Lazada เพื่อซื้อของครั้งแรกทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater นะครับพบกันเป็นประจำนะฮะเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำสำหรับคนที่ ต้องการจะสมัคร Lazada นะครับหรือว่าแอปซื้อของออนไลน์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครนะครับสามารถดูคลิปนี้แล้วก็สมัครแล้วก็เปิดแอปไปใช้งานพร้อมๆกันได้เลยนะครับวิธีการโหลดแอปมานะครับใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือ Android ก็เข้าไปที่ Google Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์หาคำว่า Lazada นะครับLazada แบบนี้นะครับ ให้ทำการติดตั้งแอปนะครับอันนี้ผมติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดได้เลยใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอปก็ ไปดาวน์โหลดและติดตั้งแอปก่อนนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดติดตั้งแอปมาแล้วครั้งแรกที่เราเปิดแอปนะครับไปพร้อมๆกันเลยกดเข้าไป มันจะให้เราใส่ country นะครับก็คือประเทศของเรานั่นเอง ก็จะมีให้เราเลือกอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยแลนด์แล้วก็เวียดนามนะครับเราก็เป็นคนไทยเราก็เลือกไทยแลนด์นะครับเพราะมันจะให้เราเลือกภาษานะครับต้องการใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับเราก็เลือกเป็นภาษาไทยเข้าไป ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับดีลเด็ดประจำวันส่งเร็วทั่วไทยคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็เป็นการโฆษณานะครับเราก็กดเริ่มช้อปปิ้งไปได้เลยหรือเมื่อสักครู่เราก็สามารถกดข้ามไปได้เหมือนกันนะครับกดเริ่มช้อปปิ้ง มันจะเข้ามาสู่หน้าแอปนะฮะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีบัญชีผู้ใช้นั่นเองเราก็ยังไม่สามารถจะสั่งซื้อของได้ในการสั่งซื้อของเราต้องเข้าสู่ระบบนะครับ บัญชีนี้ก่อนนะ เห็นไหมครับ เราต้องเข้าสู่ระบบและสมัครสมาชิกก่อนกดเข้าไปฮะ เดี๋ยวยังไม่ได้ปิดอันนี้ กดเข้าสู่ระบบสมัครสมาชิก มันจะให้เราลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์หรือ Facebook Google หรือว่า Line นะฮะ ผมก็จะเอาเป็น Facebook แล้วกันมันง่ายดีนะ ก็ มันจะขึ้นข้อตกลงนโยบายขึ้นมาแบบนี้เราก็กดยินยอมไป มันก็จะลิงก์กับ Facebook ที่เราใช้อยู่กับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะฮะ ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถใส่เบอร์อีเมลได้เลยนะครับของผมใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้าลิงก์กับ Facebook เรียบร้อย เราก็สามารถกรอกข้อมูลบัญชีหรือว่าตั้งค่าต่างๆได้นะฮะ เข้ามาตั้งค่าที่อยู่ตรงนี้นะฮะในสมุดที่อยู่เดี๋ยวถอยหลังกลับไปให้ดูอีกที การตั้งค่า นะครับรูปฟันเฟืองตรงนี้นะฮะเข้าไปที่การตั้งค่า เข้าไปตั้งค่าสมุดที่อยู่นะฮะเราก็มาเพิ่มที่อยู่ใหม่ ที่อยู่ก็คือที่อยู่ในการจัดส่งนั่นเองนะฮะ เราก็เพิ่มเข้าไปชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ จังหวัดนะฮะ บ้านหรือที่ทำงานทำไมเราต้องเพิ่มเพราะว่าเวลาเราสั่งซื้อของไปแล้วเนี่ยเขาก็จะ ส่งมาที่ที่อยู่ต่างๆตามนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือด้วยนะครับเวลาเขามาส่งของเขาจะโทรหาเราก่อน ก็เราก็เพิ่มไป นะครับสำหรับผมตอนนี้ผมก็เพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตามนี้ หลังจากนั้นเราก็มาสั่งของกันได้เลย พอเพิ่มที่อยู่เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาสั่งของกันได้เลย เราก็ค้นหาของที่เราต้องการได้เลยครับเข้าไปที่ หน้าหลักก่อนนะ เข้ามาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดรูปค้นหาตรงนี้ นะครับเราหาอะไรอยู่ตอนนี้ผมต้องการจะ หา กรรไกรตัดผม นี่กรรไกรตัดผม <laughs> เลี่ยนตัดผมนี่แหละนะครับสิ่งที่ผมต้องการ นะครับจะซื้อมาไว้ตัดผมเองซะหน่อย ก็มีต่างๆหลายๆราคานะครับเราก็สามารถเลือก ได้นะครับโดยการใช้ตัวกรองนะครับตัวกรองตรงนี้นะที่เป็นรูป สามเหลี่ยมแล้วก็เป็นรูป แท่งๆแบบนี้นะฮะ กดเข้าไปฮะ มันจะให้เราเลือกพวกสีแล้วก็บริการนะครับว่ามีแบบ เก็บเงินปลายทางไหมถ้าเราต้องการจะเอาแบบเก็บเงินปลายทางเนี่ยเราสามารถเลือกดูเฉพาะร้านที่มีเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็สามารถตั้งค่าราคาได้ด้วยว่าเราราคาเรทต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะต่ำสุดไม่100นะครับส่วนราคาสูงสุดเนี่ยผมคิดว่าราคาไม่น่าเกิน500เราต้องการจะเอาที่ราคาไม่เกิน500เราก็กดเสร็จสิ้นไป แบบนี้มันก็จะคัดของที่ราคาระดับ500ลงมาจนถึง100บาทนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย ปัตเตอร์เลียนตัดผมจอ LCD ด้วยนะครับ426บาทคนซื้อเยอะนะครับไอตัว ข้างหลังเนี่ยก็คือจำนวนคนที่เขาซื้อไปแล้วเขารีวิวเข้ามาครับก็คือ 1,171 นะขายดีมากตัวนี้ แล้วก็รีวิว5ดาวนะครับ เนี่ยไอตัวพวกรีวิวดาวๆข้างหลังเนี่ยก็คือ คนที่ซื้อไปแล้วเขามารีวิวให้นะฮะ ก็มีที่7-7นี่ก็คือร้านที่ มีโปร7 7นะครับก็คือวันนี้แหละ7 7ในวันที่7เดือน7ก็มีโปรโมชั่น เลื่อนหาดูได้นะครับ เอาไหนดีอะ ผม ไร้สาย กรุงเทพเดี๋ยวผมขอเวลาเราจะซื้อของเนี่ยให้เราอ่านรีวิวดูให้ดีๆนะครับ อันนี้ก็ดีนะ เอาแบบไร้สายดีกว่าส่วนตัวแล้วคิดว่าไร้สายมันน่าจะโอเค สามารถแชทกับเจ้าของร้านค้าเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามนี้นะครับกดตรงนี้เพื่อแชทได้นะครับ วิธีก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เราเข้ามาดูรีวิวก่อนนะครับนี่เข้ามาดูรีวิวตรงนี้ ถ้าร้านไหนคนรีวิวให้ดีนะครับสวยงามตรงปกเสียงเงียบคุ้มค่าราคา ส่งเร็วใช้ดีครับโอเคนะครับคนรีวิวให้เท่าไหร่ เยอะอยู่เหมือนกัน ตัวไหนนะตัวนี้เนาะเมื่อสักครู่ที่ผมกดเข้าไปดูอะ224 บาทนะครับมี Lazada โบนัสด้วยเราก็เก็บสิครับ นะฮะ โอเคไหมเราก็เลือกจนกว่าเราจะถูกใจนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่เพิ่มไปที่รถเข็น มันจะขึ้นว่าเพิ่มลงรถเข็นสำเร็จนะครับอันนี้ยังไม่จบขั้นตอนการสั่งซื้อนะ เราต้องสั่งซื้อก่อนนะครับถึงจะสำเร็จเรียบร้อย เจอคูปองอะไรเราก็เก็บไว้ก่อนเผื่อเราได้ใช้นะครับ หลังจากนั้นเราไปที่รถเข็นฮะด้านบนตรงนี้มันจะมีรถเข็นอยู่นะครับ ผมเก็บไปเยอะละ53 อันเลยนะครับพอเข้ามาที่รถเข็น ก็จะเจอสินค้าที่เราเพิ่มเข้ามานะฮะหลังจากนั้นเราก็กดติ๊กถูกตรงหน้าสินค้าของเราแบบนี้ แล้วก็กดชำระเงิน ในส่วนของการชำระเงินเนี่ย ให้เราเลือกนะครับวิธีการชำระเงินมันจะมีแบบเก็บเงินปลายทาง จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับเราสามารถกดดูวิธีการชำระเงินทั้งหมดตรงนี้ได้ มีอะไรบ้างอ่ะ True Money Wallet นะครับ Lazada Wallet มี Lazada Wallet True Money Wallet บัตรเครดิตต่างๆ Mobile Banking โอนเงินเพื่อจ่ายเลยนะครับ หรือว่า Rabbit Line Pay นะครับแล้วก็ชำระเงินปลายทาง หลายๆคนที่มี บัญชีธนาคารหรือว่า Mobile Banking เนี่ยสามารถชำระเงินผ่านช่องทางธนาคารตามต่างๆตามนี้ได้เลยเพราะว่าเราก็ จะได้ไม่ต้องมาชำระเงินปลายทางอีกนะครับก็คือสมมุติว่าในกรณีที่เราไม่อยู่บ้านเราต้องการจะฝากให้คนอื่นรับแทนอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งของไว้ที่บ้านได้เลยเพราะเราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วแต่ถ้ากรณีที่เราอยู่บ้านตลอดเราก็สามารถ เลือกเป็นแบบเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับเหมือนผมอยู่บ้านตลอดนะครับผมต้องการจะเก็บเงินปลายทางวิธีการเก็บเงินปลายทางเนี่ยสามารถชำระเงินกับพนักงานโดยการให้เงินสดก็ได้หรือเราจะโอนให้กับพนักงานก็ได้เพียงแต่เวลา เก็บเงินปลายทางเนี่ยมันก็คือการรับของมาก่อนแล้วก็จ่ายเงินแต่ว่า ตอนที่เราจะแกะสินค้าหรือว่าแกะกล่องสินค้าเนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินก่อนนะสมมุติว่าถ้าเรารับของแล้วต้องการจะแกะสินค้าดูเนี่ย แล้วเราไม่เอาเงี้ยไม่ได้นะครับเราต้อง จ่ายเงินให้พนักงานก่อนแล้วก็รับของมาแล้วก็แกะสินค้าดูถ้ามันไม่ตรงหรือมามันไม่ได้ยังไงเนี่ยเราก็สามารถคืนได้แบบนั้นนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะแกะดูแล้วก็เฮ้ยไม่ใช่แล้วก็คืนอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็กดยืนยันเลือกไป ผมสั่งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็กดสั่งซื้อ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เขาก็จะถามว่าชอบ Lazada ไหมถ้าเราให้ 5 ดาวเราก็ให้ไป แค่นี้นะครับ หรือถ้าเรา ไม่ให้เราก็จะกลับมาที่หน้าแอปได้เลยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการสมัครแอป Lazada และสั่งซื้อของเป็นครั้งแรกนะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยเนาะเพื่อจะได้เห็นคลิปก่อนใครเวลาอัพคลิปลงมานะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ